ช่วงเก๋ารู้เก๋าบอก
สนับสนุนโดยดรทีคอดี้พลัส UC2
เก๋ารู้เก๋าบอกวันนี้ทางรายการของเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูง จากท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สตรีนะครับจะมาพูดคุยในเรื่องของบทบาทสตรีไทยในยุค 5G นะฮะซึ่งถือว่าเป็น เทคโนโลยีที่ฮอตฮิตมากในสมัยนี้ 5G จะมาเปลี่ยนบทบาทเทคโนโลยีไทยเราอย่างไรนั้น เดี๋ยวมาพูดคุย ในเรื่องบทบาทของสตรีไทยในยุค 5G กับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และยังเป็นโฆษกคณะกรรมาธิการแรงงานของสภาอีกด้วยนะครับ พบกับท่านสสอนุสรี ทับสุวรรณหรือน้องอายครับ สวัสดีครับน้องอาย
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ฮัท สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่เก๋าไม่แก่
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับนะวันนี้หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือบทบาทของสตรีไทย
ค่ะ ค่ะ
ในยุค 5G
อือหือค่ะ
นะฮะ ถ้าเราจะกำหนดยุคสมัยนี้โดยเอาเทคโนโลยี IT เป็นที่ตั้ง
ค่ะ
เราน่าจะอยู่ในยุค 4G ใช่ไหม
4G ค่ะ
Going on 5G
แต่กำลังจะไป 5G ค่ะ
พี่ฮัทยังจำได้เลยไอ้ยุคอะไร 3G นะ
3G ค่ะ
แล้วก็ขณะที่ยังไม่มี G เลยด้วยซ้ำนะฮะโอ้โห
ค่ะ
นี่เรามาไกลมาก ในความเห็นของอายเนี่ยหญิงไทยในยุค 5G เนี่ยน่าจะพัฒนาหรือมีบทบาทไปในทิศทางใดครับในความเห็นของน้องอาย
ก็ในความคิดเห็นก็คือว่ามันก็เหมือนกับว่าเมื่อเทคโนโลยีก้าวไกลขึ้น
ครับ
การปรับตัวของผู้หญิงก็ต้องมีมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตวิถีชีวิตในแต่ละวันการทำงานเราจะปรับยังไงกับเทคโนโลยีที่ไปเร็วขนาดนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดิมทำงานยังไงเนี่ยบางทีอาจจะปรับเปลี่ยนก็ได้เช่นทำงานจากนอกสถานที่ส่งงานให้นายเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปนั่งออฟฟิศ
ครับ
ปุ๊บปุ๊บส่งทางไฟล์ปุ๊บไปถึงที่ประชุม conference พี่ฮาร์ดคงทราบเดี๋ยวนี้การที่ทำงานเนี่ยไม่ต้องทำในออฟฟิศก็ได้ co-working space ก็มี ส่วนถ้าจะมาใช้ชีวิตปัจจุบันเดี๋ยวนี้แม่บ้านออกทำงานข้างนอกเดี๋ยวนี้ไม่เป็นไรกลับบ้านไม่ต้องมาทำหุงหาอาหารโทรศัพท์สั่ง Line Man Grab Food Food Panda นี่ก็คือใช้เทคโนโลยีในการที่ช่วยเข้ามาในชีวิตประจำวัน ชีวิตการทำงาน เพราะฉะนั้นยิ่งมีอะไรเร็วขึ้นต่อไปก็จะมีการปรับเปลี่ยนใครจะรู้ข้างหน้าเทคโนโลยีที่มันมีความฉับไวกว่านี้เนี่ยชีวิตคนของเราเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปที่ไหนก็ได้นั่งอยู่ในบ้านมีเครื่องมือถือเครื่องเดียวอาจจะสั่งการทำอะไรได้ทุกอย่างก็ได้นะคะพี่ฮา อืม
ก็จริง อีกอย่างหนึ่งที่พี่สังเกตก็คือว่าเดี๋ยวนี้บทบาทของสตรีกับบุรุษเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้อะไรที่บุรุษทำได้สตรีก็ทำได้
ใช่ค่ะ
อะไรที่สตรีทำได้บุรุษก็ทำได้ยกเว้นตั้งท้อง
ค่ะ <laughs>
<laughs> แต่นอกนั้นเนี่ยคือแต่ก่อนเราเห็นโอเคแม่ครัวส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็
เชฟผู้ชาย
เริ่มมาเป็นเชฟเยอะนะฮะแต่ก่อนเราเห็นนักบริหารเป็นผู้ชายเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็มาเป็นนักบริหารเยอะ
ค่ะ นักบินผู้หญิงก็มีแล้วค่ะพี่ฮาร์ด
นี่ไงใช่สสในจำนวนสมาชิกรัฐสภาเนี่ยทั้งสสสวเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็น percentage เนี่ยชายสักกี่เปอร์เซ็นต์หญิงสักกี่เปอร์เซ็นต์ล่าสุดเนี่ย
ล่าสุดถ้าในสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้หญิงก็76คนหรือ 14% อาจจะยังดูไม่เยอะแต่ถ้าเราคิดย้อนไปเมื่อ
อืม
20-30 ปีที่แล้วนะคะพี่ฮาร์ด
อืม
ก็ถือว่ามันก็มีพัฒนาการมากขึ้น
อ่า
รัฐมนตรีในครม.
รัฐมนตรีในครม
มี 3คน
อ๋อหญิง3 คนอ๋อ
ค่ะหญิง3คนนะคะ ก็อยู่กระทรวงสำคัญสำคัญเกษตรนะคะแล้วก็ศึกษาธิการคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชอยู่กระทรวงศึกษาธิการ
คนกัลยานี่อยู่กระทรวงอะไร อ๋อศึกษานี่เป็นผู้หญิงเป็นรัฐว่าการด้วยเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ถึงได้บอกว่าก็มีผู้หญิงมากขึ้นอยู่ในระดับบริหารแต่ประเทศไทยเนี่ยในระดับของผู้บริหารในเชิงของธุรกิจเนี่ย
ใช่ไหม อืมอืมอืม
CEO เนี่ยเราขึ้นเป็นลำดับที่3ของโลก
เหรอฮะ
ที่ถือว่าเรามีบทบาท
อื
ที่ได้รับการยอมรับที่อยู่ในโลกของธุรกิจ
ม อืม
เพราะฉะนั้นสตรีไทยก็ถือว่าไม่เลวร้ายนักนะคะของการที่ให้การยอมรับแต่เราก็ยังอยากจะเท่าเทียมมากกว่านี้ค่ะ
ไม่น้อยหน้าใคร ครับในเรื่องบทบาท สำคัญในครอบครัวจ้ะน้องอายมองยังไง
ค่ะ บทบาทสำคัญในครอบครัวเนี่ย
อืม
ในส่วนตัวคิดว่าผู้หญิงสำคัญมาก่อนแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วพี่ฮาร์ดคงได้ยินแหละ เปลก็ไกวดาบก็แกว่ง
ครับ
ในยุคโบราณคือเรื่องในบ้านเรื่องในครอบครัวผู้หญิงเป็นใหญ่
อืม
แต่พอมายุคปัจจุบันผู้หญิงทำงานข้างนอกบ้านด้วยหารายได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะยิ่งเพิ่มความสำคัญขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นไม่ได้มองนะคะว่าผู้หญิงไม่ได้มีความสำคัญน้อยในครอบครัวสมัยก่อนผู้ชายออกไปข้างนอกพี่ฮาร์ดก็คงทราบผู้หญิงเนี่ยเป็นหน้าที่ดูแลกิจการในบ้านทั้งนั้นเลย
อืม ครับ
ค่ะ
ในเรื่องของ เมื่อกี้เราก็พูดแล้วในเรื่องบทบาทของการบริหารนะครับการเมืองณปัจจุบันด้วยจำนวน
ค่ะ ค่ะ
percentage ของ สมาชิกรัฐสภาหญิง14เนี่ย
14% ค่ะ
14% เนี่ยน้องอายมองอนาคตจากนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็คาดหวังว่าน่าจะมีโอกาสที่จะเพิ่มมากขึ้น
อืม
เพราะเท่าที่สังเกตดูในสภาเนี่ยผู้หญิงที่อยู่ในสภาเนี่ยมีหลายรุ่นหลายเจเนอเรชัน
อืม
ทั้งรุ่นใหม่รุ่นกลางรุ่นเก่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนนี่มีการแสดงความคิดความเห็นที่มากขึ้น
ครับ
มีความกล้าที่จะพูดนโยบายต่างๆมากขึ้น
ครับ
มันก็จะเป็นจุดชนวนของความรู้สึกของผู้หญิงคนอื่นๆให้อยากเข้ามามีส่วนร่วมในทางการเมืองทางตรง
อืม
โดยเข้ามาเป็นสมาชิกรัฐสภาค่ะ
พูดคุยกับน้องอายมาแล้วก็อดที่จะถามเรื่อง การงานไม่ได้นะฮะณปัจจุบันนี้ในฐานะโฆษก
ค่ะ
คณะกรรมาธิการแรงงานของน้องอายเป็นไงบ้างจ๊ะ
ค่ะ ก็ทำงานอย่างเข้มข้น
ใช่ว่าตอนนี้มันมีไอ้นี่ outbreak ของไอ้โคโรนาไวรัสตอนนี้เป็น pandemic แล้ว
ค่ะ
มีผลกระทบยังไงบ้างกับเรื่องของแรงงาน
ก็ผลกระทบอันดับแรกก็คือว่ามันก็ต้องมีผลต่อสถานประกอบการ
ครับ
ด้วยนะคะก็หลายๆสถานที่ก็มีการที่มีผลกระทบทางด้านธุรกิจ
ครับ ใช่เงียบเนาะ
ก็มีการเงียบเงียบลงก็มีการ
ปิด
lay off คน
โอ
พัก้งานคนบ้างตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราที่ก็ต้องไปถาม
โอ้ ครับ
ฝ่ายบริหารเช่นกระทรวงแรงงานกระทรวงอุตสาหกรรม ทำอะไรบ้างในการรองรับเรื่องเหล่านี้
อืม อืม
ที่จะทดแทนช่วงที่เขามีปัญหาเรื่องการจ้างงาน
ครับ
สวัสดิการมีอะไรเข้าไปดูบ้างอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของกรรมาธิการแรงงานค่ะพี่ฮะ
อืม ครับสุดท้ายเลยนะครับก่อนจะจากกันวันนี้อยากจะให้น้องอายนะครับท่านสสอนุสรีเนี่ยได้ฝาก ข้อคิดอะไรบางอย่างเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับบรรดาแฟนๆรายการเก๋าไม่แก่เดินหน้าต่อสู้กับเนี่ยทั้งวิกฤตโคโรนาไวรัสที่เรากำลังเผชิญอยู่
ค่ะ
นะครับสักเล็กน้อยครับเชิญครับ
ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราควรจะมีความตระหนักในเรื่องความรู้ของการที่จะใช้ชีวิตที่มีสุขอนามัยที่ดูแลตัวเองคนในครอบครัวและก็สังคมให้ดี
ครับ
อย่า ตระหนกมากเกินกว่าความตระหนักค่ะนะคะ
อย่าตระหนกให้มากกว่าความตระหนักนะฮะ
ค่ะ
ฝากไว้จากท่านสสอนุสรีวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับน้องอายหรือท่านสสอนุสรีทับสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและโฆษกคณะกรรมาธิการแรงงานเป็นอย่างสูงขอบคุณมากครับน้องอาย
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะพี่ฮาร์ทค่ะ
สวัสดีครับ